สวัสดีครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่จังหวัดหนองคายนะครับ ซึ่งจุดนี้ก็เป็นอยู่ ริมแม่น้ำโขงนะครับ ซึ่งตรงด้านหน้าโน้นที่มองเห็นไกลๆก็คือตลาดนะครับ ตลาดท่าเสด็จ นะ วันนี้ จะพามาไหว้พระนะครับ ที่วัดลำดวน วัดลำดวนนี้ก็ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงนะครับ ซึ่งห่างจาก ตลาดท่าเสด็จมานี่ไม่ไกลนะครับ พอเราเที่ยวเดินจากท่าเสด็จออกมา ทางทิศตะวันออกนะครับ เดินออกมาเรื่อยๆก็จะเจอวัด ริมแม่น้ำโขงนี่ที่ชื่อว่าวัดลำดวนนะครับของจังหวัดหนองคาย นะครับ ซึ่งวัดนี้ก็มีอายุเก่าแก่นะครับ คู่จังหวัดหนองคายมานาน ก็ตั้งอยู่ริม ฝั่งแม่น้ำโขงแล้วก็มีพระพุทธรูปนะครับ ที่เรียกชื่อว่าหลวงพ่อบุญคุ้มนะครับ ที่ หันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ แล้วก็หันหน้าไปทางแม่น้ำโขง นะครับ วันนี้ เราจะ เข้าไป กราบไหว้พระนะครับ ซึ่งมองเห็นอยู่ด้านใน เล็กๆจุดซุ้มเล็กๆแล้วก็เจดีย์นะครับเนี่ยตรงเจดีย์นี่ก็มี เจดีย์เก่าอยู่ด้านในนะครับ เข้าไปดูกันครับ ครับใครที่มาเที่ยวจังหวัดหนองคายก็อย่าลืมมานะครับ ตรงที่วัดลำดวนนี่ก็ ตรงนี้ก็จุดชมวิวก็สวยงามนะครับ ที่ วัดลำดวนแล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นแม่น้ำ คืออยู่ริมแม่น้ำโขงเลย ซึ่งตรง นี้ครับตรง หน้าวัดนี่ก็จะมีพญานาคองค์ใหญ่นะครับสององค์ที่หันหน้าเข้าหากัน ซึ่งวันนี้เขาก็มีงานนะ เราก็กางเต็นท์ เต็มอยู่ คงจะเป็น งานทางหน่วยราชการนะครับ ที่เขามากางเต็นท์นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเนื่องด้วยในวันอะไรนะครับ ตรงข้ามนี่ก็เป็น น้ำโขงแล้วก็ฝั่งโน้นก็เป็นประเทศลาวนะครับ ก็ซึ่งมองเห็น กันอยู่ไม่ไกลนะครับ ตอนนี้ก็ลมแรงมากแล้วก็ ฟ้าครึ้ม ก็ไม่แดดเท่าไหร่ถือว่าก็อากาศดีนะครับลมก็แรง เข้าไปเที่ยว ชมวัดกันนะครับ อันดับแรกก็จะเข้าพาไปไหว้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ ก็มีพระพุทธรูปเก่านะครับที่ตั้งไว้ ให้กราบไหว้อยู่นะครับ สำหรับผู้ที่ เดินทางมา ของวัดลำดวนนี่นะครับ ก็เป็นพระพุทธรูปเก่านะครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เชิญทำบุญสะเดาะเคราะห์นะครับต่อชะตาโลงศพให้แก่ผู้ยากไร้นะครับ มีโลงศพเปิดไฟ แล้วก็มี ธูปเทียนนะครับไว้จุด ซึ่งตรงนี้ก็มี เสียงทายด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็น เรียกว่าเป็นหอ ไม่แน่ใจนะครับว่า เป็นพระคาถาบูชาพระศิวลีนะครับ พระศิวลี ก็ กราบไหว้สักหน่อยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะมีพระพุทธรูป ประดิษฐานอยู่1 2 3 4 5ครับนะครับ5องค์แล้วก็พระศิวลีอีกองค์หนึ่งนะครับเป็น6แล้วก็มีพระนาคปกอีกนะครับเป็น7นะฮะ แต่ที่ผมสะดุดตาก็มีนี่ครับ รูปปั้นนะครับ รูปปั้นช้าง แล้วก็มี เนี่ยรูป คนเกาะหลังช้างนะครับ อันนี้ก็ เป็น ซีรามิกนะครับที่เขาปั้นไว้ ก็ดูแปลกตาดีนะครับ ก็มีพระ องค์เล็กๆเป็นรูปพระเก่านะครับ หลายๆองค์ที่ตั้งเรียงรายอยู่นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่นะครับแต่วัดนี้สร้างมานี่ก็เป็น100 กว่าปีนะครับที่เขาเขียนติดไว้นะครับให้อ่านนี่ประวัติก็ประมาณ100 กว่าปี นะ แล้วก็มีรูปถ่ายติดรูปมาเหมือนพญานาคนะครับ ตรงองค์หลวงพ่อนะครับ นี่ครับก็เป็น ถ่ายติดเหมือนรูปพญานาคหลวงพ่อองค์คุ้มบุญคุ้มนะครับ ของริมฝั่งแม่น้ำโขงของเราเองนี่ครับ ก็วัดนี้ก็น่า มาเที่ยวชมนะครับถ้าใครที่มาเที่ยวหนองคายแล้วก็มา ริมฝั่งโขงนี่ก็อย่าลืมมากราบไหว้นะครับมาไม่ยากครับริมฝั่งโขงนี่ก็เห็นเลยนะครับ อยู่ตรงข้ามนะครับ จะพาไปดูอีก นะครับ หลังจากกราบไหว้เสร็จแล้วนะครับ จะพาออกไปดูอีกว่ามีอะไรอีก นี่ครับตรงข้ามก็จะเป็นน้ำโขง วิวดีบรรยากาศดีนะครับ จังหวัดหนองคายนี่ก็เป็นจังหวัดที่น่าอยู่อีกจังหวัดหนึ่งนะครับ ซึ่ง นักท่องเที่ยวก็หลั่งไหลมา ก็ถือว่าเป็นจังหวัด ที่น่าอยู่จังหวัดหนึ่งนะครับแล้วก็บรรยากาศแล้วก็วิวสวยงามนะครับ จะพาเข้าไปดูอีก ครับ ออกมาจากไหว้หลวง พ่อ ศิวลีนะครับ ซึ่งอยู่ตรงหน้า ของโบสถ์นะครับ แล้วก็จะเข้ามาอีก นี่ก็มาไหว้พระเจดีย์เรียกเจดีย์สีสารพัดนึกนะครับเนี่ยมีป้ายติดอยู่ วันนี้ก็เป็นวันที่ฟ้าครึ้มๆนะครับ ไม่มีแดด เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ ซึ่งด้านหน้านี้ก็จะมีพระพุทธรูปปางยืนนะครับ อยู่สอง องค์ตรงด้านหน้านะครับด้านในก็จะเป็น องค์พระเจดีย์ นะครับ ซึ่งเจดีย์ก็ ชื่อว่าองค์เจดีย์สารพัดนึกนะครับ เป็นเจดีย์เก่าแก่นะครับอายุเป็นร้อยร้อยกว่าปีนะ ซึ่งก็อ่านประวัติมานะครับ เป็นเจดีย์เก่านะครับทำจากปูน แล้วก็สร้างพระเจดีย์ใหญ่ครอบไว้นะครับ ด้านในก็เป็นอิฐเก่านะครับ ซึ่งสร้างมานี่ก็ น่าจะ นานนะครับก็นับเป็นร้อยๆปีนะฮะคือเก่ามากนะครับ เป็นเจดีย์ สมัยโบราณเลยแล้วก็มีเนี่ย มีพระคาถา คำอธิษฐานอวยพรนะครับ รอบๆเจดีย์นี้ก็ เป็น ปูกระเบื้องนะครับเดินรอบได้นะ ด้านใน หลังคาที่องค์ครอบเจดีย์นี่ก็เป็นวาดรูปเป็นเทวดาอะไรไว้นะครับ ก็มา เดินดูรอบๆกันนะครับ ซึ่ง อยู่หลังพระเจดีย์นี่ก็จะเป็นกุฏิวัดนะครับ เป็นที่พระอยู่ พระท่านจำพรรษานะครับ ก็ถ่ายให้ดูด้านในนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมีเฉพาะเจดีย์ นะครับ ข้างๆเจดีย์ทั้งสองฝั่งนี่ก็จะมีรูปปั้นของ นะครับ หมอชีวก โกมารภัจนะครับ นี่ฮะ ก็มีประวัติ หมอชีวกให้อ่านนะครับ ก็ มีอีกฝั่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งจะด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็น พระพุทธรูปนะครับ นี่ครับก็จะเป็นพระพุทธรูป ด้านข้างก็จะมีภาพวาด จิตรกรรมนะครับฝาผนัง สาธุให้ลูก แคล้วคลาด ปลอดภัยนะครับ แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงนะครับ นี่ครับผมเพิ่งออกมาจาก ตรงเจดีย์นี้นะครับ แล้วก็มีอีกนะครับเป็นพระวิหารหลวงพ่อศิลาคำนะครับอยู่ข้างๆกันก็ติดๆกันมานี่แหละครับ เดินเข้าไปดูกันนะครับ นี่ครับเราจะเดินขึ้นบันไดนี้ครับเพื่อไปกราบไหว้นะครับ เนี่ยมันจะมีบันไดเล็กๆขึ้นไปนะ นะครับเดินขึ้นบันไดมานะครับ อยู่ด้านบน นี่ครับ แล้วก็เจอกับหลวงพ่อศิลาคำนะครับ ก็เรานั่งกราบไหว้ สักครู่นะครับ หลังจาก กราบไหว้เสร็จนะครับ อันนี้อยู่ด้านบนนะครับของหอหลวงพ่อศิลาคำนะ ก็จะเป็นจุดชมวิวอย่างดีเลยนะครับตรงนี้ ด้านหน้านี้ก็จะเป็น เห็นวิวแม่น้ำโขงนะครับ ยาวไปจนถึงโน่นนะครับ แล้วก็มีพญานาคนะครับพญานาคจังหวัดหนองคายที่ริมแม่น้ำโขงนี่องค์ใหญ่นะครับ พญานาคสององค์องค์ใหญ่ๆเลยนะครับ ตรงที่เขากางเต็นท์นี่นะครับ ปกติ ถ้าเรามาวันธรรมดานี่ก็จะไม่มีนะวันนี้อาจจะเป็นวัน ที่มีงานหน่วยราชการนะครับมาจัด วิวก็อาจจะไม่เห็นชัดเท่าไหร่ตรงนี้นะครับ ดูบรรยากาศริมแม่น้ำโขงนะครับ ฝนก็จะตก แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นตลาดท่าเสด็จนะครับ มองเห็นไกลๆก็จะเห็นสะพาน มิตรภาพไทยลาวนะครับ มองเห็นอยู่ไกลโน่นนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ นี่ครับก็เป็นพญานาค ตัวใหญ่ ริมแม่น้ำโขงของจังหวัดหนองคายนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุด ชมวิวแล้วก็ถ่ายรูปนะครับ เป็นอันซีนของจังหวัดหนองคายเหมือนกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็เอามาฝากเพียงแค่นี้นะครับ นี่ก็เป็นวัดลำดวน อยู่ริมฝั่งโขงจังหวัดหนองคายนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ